สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ดีนะคะดีๆจากช่องอินเดีย Channel นะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็
เอาไม่เหลือง
พี่นัท ก็เริ่มจะผ่อนไฟลงนะคะ เพราะมันฟุ้งค่ะมันฟุ้ง
เอาฟุ้ง เอาฟุ้ง
<laughs> อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเติมน้ำนะคะ
ยังยังไม่เติม
เอาละ
เติมไม่ก่อน
อ๋อ
เติมนะ
เอาให้มันพอเหลืองใช่ไหมคะปลาทู
เอาให้พอเหลือง
อ๋อ
ให้เหลืองนะเหลืองเหลืองเหลืองนะ
ค่ะ อ่า
เตรียมตัวฉุนนะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ อันนี้พี่พี่นัทก็จะใส่พริกนะคะพริกผงค่ะพริกผง
พริกผง ป่นนะพริกป่นลงไป
นี่ก็จะตั้งขากล้องกันนะคะ ก็เตรียมตัววิ่งค่ะ
เตรียมตัววิ่งนะคะใส่พริกนะคะเตรียมตัววิ่งนะคะ ผัดเลยค่ะ
อือหือ
ผัดไปกับปลานะคะ
ใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดใส่เยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ใครชอบเผ็ดเยอะใส่เยอะนะ
อ๋อ อือหือ
ใครชอบเผ็ดเยอะ
ค่ะโอเค ยินดีก็ชอบเผ็ดมากค่ะ อืมมื้อนี้นะคะ จะเป็นมื้อที่อร่อยมากนะคะ เราต้องขอบคุณพี่นัทนะคะ
เตรียมตัว
พี่นัทพี่เพชรเพื่อนใจดีเนาะ
เตรียมตัวฉุน
เป็นตัวฉุนใช่ไหมคะ อ่า
ใส่มันไปหน่อยนะครับ
ค่ะ ว้าว
ยังยังไม่พอนะคะ เอฟ ซี เนาะ
นี่พอนะคะ
ยัง
ต่อด้วยนะคะ
น้ำพริกเผา
อือหือ
สองช้อนนะคะ
อ๋อ ไม่รู้ว่าอแอลจะกินได้หรือเปล่า
นะคะ
อ่าต้องชิมค่ะ กินไม่ได้ก็ต้องชิมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกินเราไปทำกินเองเนาะ
สามช้อนนะคะ
เราก็จะรู้ว่าถ้าเรามันเผ็ดเยอะ เราก็ไม่ใส่เยอะเหมือนพี่พี่เนาะ
ใช่ ใช่
แล้วดีๆชอบนะคะแบบเนี้ย
อืม
ดีๆกินรสจัดค่ะ
มันต้องกินรสจัดนะคะต้องกินรสจัดนะคะ
อ๋อ
เราก็ผัดนะคะไปเรื่อยๆนะคะให้มันเข้ากับเนื้อปลาทูเนาะ
สุดยอดเลย ค่ะ
สักพักหนึ่งถ้าพริกมันฉุนแล้วเราก็เติมน้ำนะคะลงไป
น้ำพริก อ่า น้ำพริกเห็ดนะคะเนี่ยน้ำพริกเห็ด
อ่า
อื
พริกเผ็ด
ม
พริกเผ็ดนะคะ น้ำไปไหนแล้วล่ะ หยอดค่ะ
ยอด
หยอดน้ำไปทีละหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อืม ค่ะ อะไรคะนั่นกลิ่นก็มาแล้วนะคะ
นะ
รองเท้าน้อง
<coughs> บอกไว้ก่อนนะคะ หนีไกลๆนะคะ ใส่น้ำนะคะค่อยผัดไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงแล้วล่ะค่ะ ที่มีก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปตอนนี้ เคี่ยวไปก่อน
อืม อ่ะนี่ค่ะนะคะรองเท้าค่ะ
สามรสนะคะ
เอาน้ำแข็งทำไมไม่เอาเข้าถัง
หวานนะคะ หวานนะคะหวาน หวานเปรี้ยวนะคะเค็มนะคะ ที่เราใส่เกลือไปยังยังนะ
อื ม
หวานเปรี้ยวเค็ม
อ๋ อตัวนี้มันต้องใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ
ใช่นะ
อ่าเกลือ
ใส่เกลือนะคะที่บ้านยังไม่ใช่ผงชูรสนะคะ
จะอร่อยหรือไม่อร่อยมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะเนาะ
ใช่
ตรงที่เราปรุงน้ำพริกมานี้นะคะ
ใช่
อืม
แล้วก็ผัด ก็ผัด
อืม
เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลมันละลาย
ค่ะ
ส้มมะขามใส่
ใส่น้ำมะขามเปียกด้วย
เดี๋ยวจะให้ออแอลชิมนะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ ชิมแน่นอนค่ะ
ดูที่ออแอล ออแอลจะร้องไห้หรือจะจะยังไงเนาะ
ค่ะ
ใส่น้ำมะขามเปียกนะ
บางทีอาจจะชอบก็ได้นะคะ
เดี๋ยวค่อยชิม
เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินนะคะเมนูนี้น้ำพริกเห็ดนะคะน้ำพริกเห็ด
น้ำพริกเห็ด
อือหือ
ใส่ไป
เริ่มหอมแล้วค่ะ
คน
แรกๆก็ฉุนนะคะแต่
อืม
พอเติมรสลงไปทุกทุกทุกอย่างเนาะ
ใช่
เริ่มหอมแล้วค่ะ
เริ่มหอม
กล้องพี่นัดแบบอย่างใกล้เลยอะซูมใช่ไหมคะ
ซูมไว้
อืม
ซูมไว้นะคะ นี่ให้เห็นซูมไว้ดูมันได้เห็น
ค่ะ
มีน้ำพริกขาวสองช้อนนะคะพริกแล้วแต่ใครจะกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ
ค่ะ
กินลงไป
เดี๋ยวมันก็ต้องใส่พริกเยอะเลยเนาะเพราะเป็นน้ำพริกเนาะ
อืม
อืม
ใช่
อือหือ
มันเป็นน้ำพริกอ่ามันเป็นน้ำพริกเราใส่หอมเจียวกระเทียมให้ทีหลัง
นี่ทำขายได้เลยนะเนี่ย
นะ
ทำเป็นโอท็อปก็ได้เลยเนี่ย
โอ้ขอบเลยเหรอ
ค่ะโอ้ย
อุ้ย
ค่ะ มันเหมือนน้ำพริกเผาแถวบ้านอ่ะขายแบบเนี้ย
ไม่
อืม
ทำเคี่ยวไป
เก็บเข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะ
เดี๋ยวหาช้อนก่อนหาช้อนหาช้อน
วันนี้จะชิมใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวให้ชิมจะให้ออเอ๋วชิม ออเอ๋วเตรียมตัวไปหาน้ำในตู้เย็นมาเลยไปไปหาน้ำในตู้เย็นมาไปหาน้ำในรางน้ำแข็งมา
เป็นเกียรติอย่างสูง <laughs> ขนาดนั้นเลย ลังลังนี้เหรอคะ
ไปลังนั้นแหละ
ลังนี้หน่อยอ่ะก็จะทำการชิมนะ
ไม่ไม่ลังเล็กลังเล็ก
ความจริงค่ะต้องเตรียมน้ำด้วยนะคะ
ใช่ ลังเล็กนู่นหน้าข้างบ้านนู่นโอเคโอเค
พี่เดชทัน น้องหยอกน้อง
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะให้ออแอลชิมนะคะ
อ่า
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ว่าเปรี้ยวนะคะหวาน มันจะร้อนนี่สิช้อนไปใส่วะ
อ่าโอเค
น้ำคือน้ำลายต้องให้หาน้ำเนาะ อ่ะ
โอเค
เสี่ยงตาย
ขอบคุณค่ะเสียงใต้ด้วยเหรอคะ
เสี่ยงตายเลย เป็นไง
พอดีเลยค่ะพี่เพชรโอ้ยพี่นัทพอดีเลยค่ะ
ฮะ
ไม่เผ็ดนะคะ
อืม
ดูเหมือนจะเผ็ดนะคะ แต่ไม่เผ็ด แสดงว่ามีสูตรใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
อืม อร่อยค่ะ อร่อย
นะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ
อืมโอเค
อร่อยของแท้ค่ะ
หวานแล้วเปรี้ยวอีกหน่อยเนาะ
ค่ะ อ่า หนูว่าพอดีนะหนู
เนาะน้ำตาล
อ่ะโอเคค่ะ
ส้มเนาะ
กินน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกว่า เผ็ดกำลังมา
ใช่แล้วบอกว่าไม่เผ็ดเลยไงไอ้
ตอนแรกไม่เผ็ดเดี๋ยวต่อมาเผ็ดกำลังมา
เผ็ดกำลังมาบอกแล้วนะ
เอาแซ่บแซ่บนะ
อืม
เออคือน้ำพริกบ้านเฮานี่แหม่
อืม
คือน้ำพริกอัดกระปุกอะนะเพื่อเจ้าขายเป็นสินค้าโอท็อปใช่ไหม สูตรเดียวกันได้มาเบิ่งไหม
อ่ะ
อ่า
นี่นะคะอะไรลูกนะคะ
อ๋อเห็นเราเราไม่สับใช่ไหมคะ
ไม่สับใส่ไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ผัดจนแห้ง
อืม
เรามีคู่เดี๋ยวเราจะเอาพริกกระเทียมลงที่หลังเอาฝากให้พี่เพชรล้าง
อ่า หายพี่เพชรล้าง
แผนก แผนกพี่เพชรนะคะนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวมันไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำเห็ดมันออก
ค่ะ อ
ให้เห็ดมันเข้าไปกับเนื้อนะคะแล้วก็
ื ม
ให้มันแห้งนะคะเราก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนนี้สำคัญมากที่สุด
ทำไมคะ
จะรีบไม่ได้ต้องใจเย็นๆเพราะเพราะว่า
อ๋อ จะใช้ไฟอ่อนๆไหมคะ
ใช่ใช้ไฟอ่อนเพราะว่าเห็ดมันมีน้ำใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
น้ำก็จะออกมาเรื่อยๆ
อืม
แต่เราต้องการแห้งเราก็ต้องเคี่ยวมันไปเรื่อยๆนะคะ
อื
เอฟ ซี เนาะ น้ำพริกเห็ดเรา
ม ค่ะ
นี่แหละนะคะ
ส่วนตัวนั้นคือใส่ทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่นะคะ
อ๋อ
หอมเจียวนะคะ เอฟ ซี เนาะหอมพวกหอมเจียวนะคะเครื่องนะคะที่เราทำไว้นะคะเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ที่หลังนะคะเพื่อความฟินนะถ้าเรามีเนื้อปลากว่านี้เยอะกว่านี้เราจะฟินมาก
ค่ะอือหือ แต่มันก็อร่อยนะพี่
ใช่
โอเคอยู่นะ อ่า
เดี๋ยวเราจะลองให้ชิมเนื้อเห็ดเมื่อกี้ใส่ใส่กินกินอย่างนั้นไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ลองกินกับเนื้อเห็ดที่เอา
ค่ะ
เอาลองดู
ช้อนช้อน
ตอนนี้ยังไม่เข้าเนื้อนะเอาลองกินกับเห็ดดู กินเห็ดดู
ตอนนี้นะคะ
อืม
ออยอยากจะชิมนะคะ
อืม
อืม
เป็นไง
เผ็ดร้อนแซ่บนัวเลยค่ะ
เปรี้ยวยัง
พอดีแล้วค่ะพี่
อืมพอดี
เปรี้ยวหวานหวานประมาณนี้แหละค่ะพอดีอร่อยอร่อยจริงๆนะคะไม่ได้อวยนะคะการันตีความอร่อยค่ะ
นี่นะคะ นะคะ
ปาดอร่อย
มา อ่ะชิมอีกที
อร่อยจริงๆค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบคลิปชิมอีกทีนี่นี่นี่นะคะคนชิมอยู่นี่นะ เอฟ ซี นะ
ค่ะ
นะคะเรากินเราทำเองนะคะกินเองเดี๋ยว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 เอาแอลเดี๋ยวเพิ่ม
อ่า ค่ะ
มัน มันใกล้หน้าไปอ่ะ
อ่าโอเค อืม
เป็นไง
อร่อยค่ะ
ลองสุดยอดนะเดี๋ยวเราต้องปิดท้ายคลิปนี้เนาะ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม ค่ะ
ค่ะจบคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราลงให้ดูใหม่ตอนมันเสร็จแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะพี่
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ค่ะ แล้ว
เป็นไงแซ่บไหม
แซ่บเปี้ย
ถ้าขืนจะลงให้เสร็จนะลงให้เสร็จอะต้องให้มันแห้งก่อน
ค่ะ
เชฟเชฟมาชิมหน่อยดิเชฟอะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่นัทกับพี่เพชรนะคะ
ต้องให้มันแห้งไปเรื่อย
ที่ ค่ะต้องรอให้มันแห้งก่อนแต่เราก็ต้องขอลงคลิปก่อนนะคะ
อืม
เพราะเราจะเตรียมตัวไปทานนะคะ
อืมเตรียมตัวไปทาน
<laughs> ค่ะขอบพระคุณนะคะ
หาข้าวเหนียวข้าวเจ้านะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดีย Channel ด้วยค่ะ